ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กับวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ครับวันหวยลาวพัฒนาออก ครับมื้อนี้พ่อแต้มสิพามา คุยกันก่อนหวยออกเนาะครับเนาะหรือว่าสรุปโค้งสุดท้าย ครับงวดนี้ก็มีอยู่ สิบแปด สิบเก้าสำนักมาเด้อพี่น้องหลายอาจารย์มื้อนี้หลายอาจารย์หลายสำนัก นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะสิมาสรุปน้ำกันเบิ่งน้ำกันเนาะครับว่ามีตัวใดเด่นตัวใดบ่เด่นแน่ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
ตั้งไว้นี่ไผจะเอาแนวทาง
อืมเอาน้ำกันคือเก่าแล้วพี่น้องกับ บ่าวแหลมพารวย นะครับ เอาพ่อเตรียมกันจะเป็นคนอ่านคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้บ่าวแหลมเป็นผู้ลงคะแนน <laughs> มีอยู่สิบแปด สิบเก้ากับห้องเซียนปาตานนะครับเด้อเซียนปาตานพอเตรียมบ่ได้ลงก็ดีมาสรุปไปพร้อมกันเลย นะครับ เอาพอเตรียมจะเริ่มจากเซียนวาปีปทุมนะพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ เอฟ ซี กะ เบิ่งเอานะครับเนาะตัวเน้นตัวบ่เน้นนะครับ ครับพอเตรียมจะเอาตั้งแต่เลขเด่นนะพี่น้อง เซียนวาปีปทุมเก้ากับสี่เอาเก้ากับสี่ ครับ ส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อส่วนตัวเน้นก็ตามนี้นะครับ ตัวเน้น เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนวาปีปทุมนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีครับชุดวินนะครับพี่น้องเด้อชุดวิน เอาบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเอามาแหลมลงสี่กับห้า ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเซียนนาดี ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูห้าเจ็ดแปดได้พี่น้อง ครับปูห้าเจ็ดแปด ครับบนล่างวิ่งลูด นะครับแปดกับเก้าแปดกับเก้าลงคะแนน ครับแปดกับเก้าส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง ครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูดสี่กับหกเอาลงคะแนนสี่กับหก ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม หนุ่มสวนยางนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ได้พี่น้อง พ่อแหล่นอนนา กับบนล่างวิ่งลูดห้ากับสาม เอาห้ากับสาม ครับส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม เน้นห้าเก้าห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอเตรียมขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ครับปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเอาเจ็ดกับแปด ครับมาในส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมากับเขาตะเลกวิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกห้ากับหก ส่วนจับคู่งวดนี้หกหางพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ ปูโคราชบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ อ้าวบน บนวิ่งลูดเจ็ดกับแปดนะพี่น้องเอาเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด ครับ เอาส่วนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับอาจารย์เซียนคนริมทางแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรพี่น้อง อาจารย์กำแพงเพชร บนล่างวิ่งลูดแปดกับสี่ แปดกับสี่ ครับ งวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งเขาเด้อครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชร เอาแคปหน้าจอครับผม ชุดวินนะครับเก้าสองสี่สามเจ็ดแปดเด้อครับเด้อชุดวินกันส่วนตัวเน้นกับพ่อเตรียมท่าซีไว้นั่นแหละ เอาพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อาจารย์กำแพงเพชรนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เกฝนนครปฐมงวดที่ผ่านมากับฟันสอง มาสองนะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้บนล่างวิ่งรูดสี่กับหกสี่กับหก ครับ หาส่วนจับคู่แคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเกฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ปากน้ำ บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์เอาหนึ่งกับศูนย์ ครับ เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ปากน้ำเนาะครับเนาะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะพี่น้อง ปู่สมหวังงวดที่ผ่านมากับสองศูนย์เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูดหกกับหนึ่ง เอาหกกับหนึ่ง ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม เน้นหกหนึ่งสี่หกหนึ่งสามตัวพี่น้อง ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยงวดที่ผ่านมากับแปดสามเข้าตรงๆนะครับเด้อสุดใจพารวย ขับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเอาเจ็ดกับแปด ครับเจ็ดกับแปดเอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม เน้นเจ็ดหกแปดเจ็ดนะครับเด้อ ครับเอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ อาจารย์เมงนี่บ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า เอามานั่นสรุปเอาเพราะว่ามันหลายๆอาจารย์แล้วพอเตรียมกับ บ่มีเวลาลงเนาะครับเนาะสรุปเอาก็ได้บ่มีหยัง เอาคือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเออเอา อาจารย์เมงบนล่างวิ่งรูดแปดกับสี่ครับแปดกับสี่ ครับแปดกับสี่ ส่วนจับคู่นะพี่น้อง ตัวเน้นแปดสี่หกสี่หกนะครับ ชุดวินกับสองสามสี่หกแปดได้พี่น้องเด้ออาจารย์เมง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ปูฤาษีพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดตัวเดียวเอาเจ็ดตัวเดียวโอ้งวดคือดีส้นกันหลายตัวแท้เนาะ เจ็ดตัวเดียวได้พี่น้องเด้อเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์สามศูนย์ นี่ครับคือของปู่ฤาษี ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ฤาษีนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับแปดสามเข้าตรงๆนะครับเด้อ งวดนี้บนล่างวิ่งรูดสี่กับหกอ้าวสี่กับหก สี่กับหกเอามาส่วนจับคู่แล้วพี่น้อง ครับเน้นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับตัวบนเน้นเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม
พ่อแต้ม
เออไปต่อของพ่อแต้มนะพี่น้อง ของพ่อแต้มนี่เขาตะเลขวิ่งงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเลขจับคู่รุด ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับเก้า สี่กับเก้า ครับส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อ ก็ตามนี้นะครับเนาะเอาผิดพลาดประกันได้พอเตรียมกับกราบขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผมที่เซียนป่าตาลว่างเลยว่างตรงนี้เลย เออนี่เซียนป่าตาลพี่น้อง บนล่างโอ้เบาแหลมพารวยหรือว่าเซียนป่าตาลในนามของพ่อแต้มลงคลิปด้วยพี่น้องเนอะเซียนป่าตาลตัวจริงคือเบาแหลมพารวย บนล่างวิ่งลูด สามตัวเดียว เอาบาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้องเออขีดสามตัวเดียว ฟันที่แปดสาม นะพี่น้อง
มาบ่ถึงงวดเลยเนาะ
แต่ว่า แปดสามสามแปดกับมาดูดิพี่น้องเนาะ กับเบิ้งไว้มีหาเจ็ดเจ็ดสามสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ด อีกตัวกันตัวร่องไว้ส่วนเลขสามตัวก็ตามนี่พี่น้องเลขสี่ตัวก็ตามนี่เนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้องไป บานนี้กสิพามานับคะแนนกันเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง เอา นับนำกัน เบิ่งนะพี่น้องเด้อเป็นได ศูนย์ มีสองคะแนน หนึ่งมีสองคะแนน สองไม่มีคะแนนสามมีสองคะแนน สี่มีแปด ห้ามีสามหกมีหกคะแนนเจ็ดมีห้าคะแนน แปดมีหกคะแนนเก้ามีสี่คะแนน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว สี่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้ ล่อง เจ็ดกับแปดเนาะซ้ำกันเนาะเจ็ดกับแปด
ตัวร้ายสุดขึ้นก่อนเลย
ซ้ำกันนะเจ็ด
เด้เด้หกไม่ให้
โอ้หกเนาะ
ครับ เจ็ดกับหกเอ้ยหกกับแปด
หก
ซ้ำกัน
หกเจ็ดแปดเนาะ
ครับ
หก เจ็ด แปดพี่น้อง เก้าก็มีสี่คะแนน นะครับเอาซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะ เอาไปไล่กับทีไล่ตัว เอาเด่นสุดเด้อพี่น้องเด้อเด่นสุดสี่ตัวเดียว อ๋ออันนี้ผมเป็นท่าได้นี่ ขูด เอาส่วนตัวกันตัวร่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ สี่หกหกสี่บ่หง เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประกันได้พอเตรียมกกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจับคู่กันเองสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดไปประมาณนี้นะครับเนาะเอาขอให้เฮงๆรวยๆกัน
เจ็ดแปด
ครับ
หกเจ็ดก็เอาไว้นำกันว่า
อืม อ่าซับกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะเอาไว้มือแรงสองทุ่มครึ่งพบพอกับพอเตรียมอีกกับบ่าวแหลมพารวยอีกนะครับเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆโชคๆมันๆกันนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้นะครับเอาไว้พอกันอีกมื้อแรงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม